อ้าวนี่มาถึงแล้วนะ ลาดพร้าว110อ้าวยังไงกับชีวิตเนี่ยเอา ตามสั่งนะพี่น้อง ลาดพร้าว110บอกให้แวะเอาสติกเกอร์มาให้จัดให้ฮะ มาเอานะพี่นะ นี่ซ่อนอยู่ตรงหลังป้ายนะพี่นะ เข้าซอย110มาเนี่ย หลังป้ายนี่เลยนี่นะ เดี๋ยวผมแท็กไปนะขอบคุณด้วย ยังไงถ้าได้ไม่ได้แท็กบอกผมด้วยแล้วกันนะพี่นะ110 110จัดให้พี่ช็อกบอยไปแล้ว มาไกลมาก <laughs> เอา